ปาลูปันนา
นี่บรรยากาศมา
วัฏฐานัง
ที่วัดนะคะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ส่งสการจ้า
ภูทนาถายะ
มาส่งนางฟ้าขึ้นสวรรค์นะคะ
ภิกขุสังฆัสสะ สามเณรเถระ ตัสเสวะ เทมา มะยังพันเต อิมัง บังสกุล อิจิวลานิ สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สัปปริวล
อันนี้เด็กๆ
ัง บังสกุล
มาช่วยเสิร์ฟน้ำ
อิติจีวลานิ สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านภิกษุผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
กลัวเห็นเหรอ
พร้อมด้วยปัจจัยไสยทาน พร้อมด้วยของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ของพ่อใหญ่สิริพรเต็มลำ เพื่ออุทิศไปให้ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าดวงวิญญาณ ของนางพัฒนาเต็มลำ ไอ้ล่องลอยอยู่ที่ใด ให้มารับเอา กุศลผลทาน นำพ่อใหญ่เจาะนำพ่อใหญ่สิริพรเต็มลำ เพื่ออุทิศไปให้แล้ว พร้อมด้วยลูกหลานๆ พร้อมด้วยญาติพี่น้อง เพื่ออุทิศไปให้แล้ว ในวันนี้ เวลานี้ ถ้าท่านรับแล้ว ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากกองทุกข์ ถ้าท่านมีความสุข ขอให้ได้สุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทิน ถ้านังเว ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง สุทินนัง วัตเมธานัง อาสาวะขยาวหังโหตุ อนาคเตกาเล สาธุ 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 อนุโมทามิ